สวัสดีครับ ผมชื่อณพลสุทธิเดชานัยนะครับ เป็นนักทัศนมาตรแล้วก็เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของร้านแว่นตา OPTICLAND นะครับ ก็วันนี้เป็นวิดีโอแรกของเรานะครับ วิดีโอแรกที่จัดทำขึ้นมาเนี่ยจุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะย่อยความรู้เกี่ยวกับสายตา เรื่องที่พวกเราเข้าใจกันยากๆ เรื่องที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ เป็นลักษณะในการคุยเล่นกันซะมากกว่าเอาให้เข้าใจง่ายๆเนาะ ก็เรื่องแรกวันนี้นะครับที่จะมาพูดถึงก็คือจะเป็นขั้นตอนการให้บริการของร้านแว่นตา OPTICLAND นะครับโดยในขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะทำการซักประวัติลูกค้าเนาะการซักประวัติเนี่ยจะเป็นการสอบถามถึงปัญหาที่ลูกค้ามีอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็สอบถามถึงลักษณะไลฟ์สไตล์อาชีพของเขานะครับว่ามีลักษณะการใช้สายตาในลักษณะไหนนะครับซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็จะนำไปใช้ในการพิจารณาหาวิธีในการแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากทักทายซักประวัติอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็จะมาเริ่มกระบวนการวัดสายตากัน ซึ่งกระบวนการการวัดสายตาที่ OPTICLAND เนี่ยก็จะมีหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับผมจะย่อยเป็นขั้นตอน 1 2 3 ให้นะครับขั้นตอนแรกเลยที่ทำเนี่ยเราก็จะทำการวัดสายตาด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ AKR 750 นะครับจากฝรั่งเศสตัวนี้เนาะก็จะเป็นการประเมินค่าสายตาเบื้องต้นให้กับลูกค้านะครับว่าสั้นยาวเอียงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นแค่ค่าเบื้องต้นเท่านั้น เครื่องอันนี้นอกจากวัดสายตาได้แล้วก็สามารถประเมินความโค้งของกระจกตาของลูกค้าได้นะครับ ซึ่งจะสามารถนำไปพิจารณาในการหาค่าสายตาเอียงของลูกค้าในขั้นตอนถัดไปได้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ความโค้งกระจกตาใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือใช้ในการพิจารณาเลือก base curve ของ contact lens นะครับ ซึ่งที่ OPTICLAND เนี่ยก็จะมี contact lens หลาย base curve ให้เลือกนะครับ เพื่อให้เหมาะกับกระจกตาของลูกค้าแต่ละคนเนาะโอเค หลังจากได้ค่าสายตาเบื้องต้นแล้วนะครับ เราก็จะมาวัดสายตาอย่างละเอียดนะครับ เราก็จะมีเครื่องที่เรียกว่า retinoscope อันนี้นะครับเป็นการวัดสายตาโดยการส่องแสงเข้าไปที่ตาของคนลูกค้าเนาะ แล้วเราก็จะดูpattern การ reflect ของแสงที่ออกมาเนี่ยว่าเป็นแบบไหน เราก็จะสามารถหาค่าสั้นยาวเอียงได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะบุคคลเนาะ โอเค ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะเป็นการวัดสายตาด้วยเครื่องที่เราเรียกว่า phoropter นะครับ phoropter อยู่ข้างบนหัวผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรปฏิวัติการวัดสายตาแบบเดิมๆนะครับ อันนี้ปกติที่เราเคยวัดกันแบบ ชึบฉับชึบฉับชัดไม่ชัดชัดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนเลนส์เป็นอันๆไป แต่อันนี้มีเลนส์ชิ้นเดียวนะครับ ข้างในนี้ ข้างในเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า liquid crystal นะครับ โดยการเปลี่ยนความหนาแน่นของเลนส์ที่มีอยู่ชิ้นเดียวเนี่ยทำให้เวลาเราเปลี่ยนค่าสายตาเนี่ยมันจะทำได้แบบ smooth มากขึ้นนะครับ ซึ่งการทำอย่างนี้มันดีกว่าการวัดสายตาธรรมดายังไง มันทำให้คนถูกวัดมีความล้าน้อยลงนะครับ คนที่เป็นคนวัดเองก็สามารถวัดได้เร็วขึ้นนะครับ ประกอบกับ interface หรือว่า กระบวนการวัดของเครื่องตัวใหม่เนี่ยมันก็สามารถทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเราทำได้รวดเร็วมากเท่าไหร่นะครับความแม่นยำในการวัดสายตาก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับหลังจากได้ค่าสายตาเรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ได้วัดแค่ชัดไม่ชัดเท่านั้นนะครับเราจะดูความ balance ของความชัดของตาทั้งสองข้างด้วยนะครับขั้นตอนนี้เป็นการตรวจดูความปกติของการทำงานร่วมกันของสองตานะครับตรวจความผิดปกติของกล้ามเนื้อตาก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ หลังจากได้ค่าสายตา final ออกมาแล้วนะครับเราไม่ได้เช็คแค่ค่าสายตานะครับเราจะทำการประเมินสุขภาพตาเบื้องต้นด้วยนะครับจริงๆจะมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่เรียกว่าเครื่อง slit lamp นะครับอันนี้จะสามารถประเมินโรคตาเบื้องต้นได้นะครับเช่นโรคต้อกระจกนะครับต้อลมต้อเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเมื่อเราสงสัยว่าน่าจะเป็นอะไรเงี้ยเราก็จะทำการ refer หรือส่งต่อไปให้จักษุแพทย์ต่อไปนะครับหลังจากที่จบขั้นตอนการวัดสายตาทั้งหมดในห้องวัดสายตาเนี่ยเราก็จะให้เลนส์ให้ลูกค้าลองนอกห้องวัดนะครับลองเดินดูนะครับว่าสบายตาไม่สบายตานะครับให้มองไกลมองใกล้นะครับหลังจากได้ค่าสายตาที่ final แล้วสุดท้ายแล้วก็จะเป็นการแนะนำกรอบแว่นให้กับลูกค้านะครับซึ่งการแนะนำกรอบแว่นเนี่ยเราก็จะพิจารณาหลายๆแบบนะครับเราจะไม่ให้ลูกค้าเลือกเองเนาะเราจะเป็นคนแนะนำนะครับว่ากรอบอันนี้จะเหมาะกับคุณเหมาะกับค่าสายตาของคุณเหมาะกับรูปหน้าของคุณเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณเหมาะกับลักษณะอาชีพการงานของคุณนะครับเราจะช่วยดูให้หมดเลยนะครับหลังจากได้แว่นตาแล้วนะครับก่อนที่จะทำการฟิตตำแหน่งเลนส์นะครับเราจะทำการดัดแว่นให้เข้ากับรูปหน้าของลูกค้ามากที่สุดนะครับซึ่งที่ร้าน OPTICLAND เนี่ยก็จะมีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์มากกว่า30 ปีนะครับหลังจากที่เลือกกรอบแว่นดัดแว่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีเครื่องในการช่วย set center ของเลนส์นะครับว่าให้มันอยู่ตรงกับตาดำมากที่สุดนะครับเราจะมีเครื่องมือในการช่วยหลักๆ 2 เครื่องนะครับก็คือเครื่อง Visual Office เนาะแล้วก็เครื่อง Spark Me Up จาก Chamia นะครับซึ่งเครื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายรูปในหลายๆมุมมองของลูกค้านะครับเพื่อที่จะดูองศาที่เหมาะสมที่สุดในการฟิตประกอบเลนส์นะครับเพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับเมื่อเราได้ความแม่นยำสูงสุดเนี่ยผลสุดท้ายแล้วมันก็คือความสบายนะครับในการสวมใส่ของลูกค้านะครับก็ขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้ก็จะเป็นขั้นตอนการวัดสายตาโดยรวมของที่ OPTICLAND นะครับจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่ารับรองว่าใส่สบายแน่นอนนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับขั้นตอนในการให้บริการที่ร้าน OPTICLAND นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ LINE แอดนะครับหรือว่า inbox Facebook Page ได้เลยนะครับ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิปแรกของเรานะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ